สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะพร้อมที่จะเรียนแล้วนะได้เวลาเข้าเรียนวิชาภาษาไทยแล้วนะคะเอาละมาเรียนกันนะคะวันนี้เราจะเรียนปราดเปรื่องเรื่องวรรณยุกต์นะคะเป็นคาบสุดท้ายนะคะแล้วก็หลังจากนี้เป็นหน้าที่ที่นักเรียนจะต้องทำแบบฝึกหัดเล่มนี้ให้เสร็จสมบูรณ์พร้อมที่จะส่งเพื่อมารับเป็นคะแนนสอบปลายภาคของวิชาภาษาไทยนะคะปราดเปรื่องเรื่องวรรณยุกต์นะคะวันนี้คุณครูจะสอนอักษรต่ำนะคะคุณครูจะสอนอักษรต่ำนะคะ ตามที่เราได้เรียนกันไปเมื่อวานนี้นะคะตามที่เราได้เรียนกันไปเมื่อวานนี้อักษรต่ำนั้นจะมีด้วยกันแยกออกเป็น2กลุ่มกลุ่มที่แรกคืออักษรต่ำคู่มี14ตัวนะคะวิธีการจำคือพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนะคะแล้วเราก็มาท่องกันว่าพ่อคือตัวอะไรนะค้าคือตัวอะไรฟันทองซื้อช้างห่อก็จะประกอบด้วย14ตัวคือคอควาย คอคนคอระฆังชอช้างซอโซ่ชอเชอ ทอมนโททอผู้เฒ่าทอทหารทอธงพอพานฟอฟันพอสำเภาแล้วก็หอนคูก อันนี้คือต่ำคู่14ตัวนะคะแล้วก็จะมีต่ำเดี่ยวอีก10ตัวต่ำเดี่ยวก็จะประกอบด้วยวิธีการจำคืองูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมรีโลกตอนแรกที่สอนไปจากคลิปนะคะคืองูใหญ่นอนยาวนะริมวัดโมรีโลกคุณครูสุนารีบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นงูใหญ่นอนอยู่นะแก้คำว่ายาวเป็นคำว่าอยู่หวังว่าทุกคนคงจะแก้หมดแล้วนะงูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมรีโลก งูใหญ่นอนยาวนะริมวัดโมรีโลกก็ไม่ผิดค่ะแต่ว่าเขานิยมใช้คำว่างูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมรีโลกใช้ที่เขานิยมไปก็แล้วกันนะเอาล่ะ คราวนี้ต่ำเดี่ยวเนี่ยมี10ตัวมีตัวอะไรมั่งก็จะมีงองูยอหญิงนอเนน นอหนู มอม้ายอยักษ์รอเรือรอริงวอแหวนแล้วก็รอจุฬานะคะเอาล่ะอันนี้ก็เป็นอักษรต่ำเยอะแยะมากมายจำไม่หมด ก็จะต้องเปิดคู่มือดูนะคะเวลาที่ทำ ถามว่าเวลาจำจะทำยังไงให้จำได้ในฐานะคุณครูเนี่ยคุณครูจำได้นะคะแต่นักเรียนอาจจะยังจำไม่ได้เพราะมันเยอะอ่ะมันต้อง24ตัวนะมีต่ำคู่14ตัวมีต่ำเดี่ยว10ตัวแล้วจะทำยังไงอ่ะ ให้รู้ถ้าวิธีการของคุณครูก็คือ คุณครูจำอักษรกลางไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งได้แล้วว่ามี9ตัว แล้วครูก็จำอักษรสูงอีกว่าผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะว่ามีตัวอะไรบ้าง เมื่อจำสองกลุ่มนั้นได้คืออักษรกลางกับอักษรสูงนะคะที่เหลือมันก็จะเป็นอักษรต่ำทั้งหมด นะคะก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนแต่ถ้าใครจำอักษรต่ำได้อีกว่าอักษรต่ำคู่คือพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อแล้วก็ท่องได้นะคะเหมือนณัฐนนท์เหมือน ณัฐนนท์ใครอีกนะณัฐพงศ์ หลายๆคนที่สอบมาเหมือนเนิร์ดวีรพัฒน์แบบเนี้ยก็จะทำให้ ตัวเองเนี่ยสามารถเรียนเรื่องอักษรต่ำได้ดีนะแล้วก็ยังมีหลายคนยังไม่ได้สอบอักษรต่ำเดี่ยวมานะคะงูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมรีโลก เวลาท่องให้ครูฟังไม่ใช่ท่องแค่นี้นะว่างูใหญ่อักษรต่ำเดี่ยวมี10ตัวงูใหญ่นอนอยู่หน้าริมวัดโมลีโลกแล้วก็ไปเลยไม่ใช่นะต้องท่องให้ครูฟังว่าอักษรต่ำเดี่ยวมี10ตัว งูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมรีโลกแล้วบอกครูว่างู คืององูใหญ่คือยอหญิงนอนคือนอนหนูอะไรแบบนี้ต้องบอกครูนะ ไม่ใช่มาแบบจรวดเลย งูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมลีโลกแล้วก็จากครูไปเลยครูไม่รู้เลยว่ามันมีตัวอะไรประกอบบ้างอันนั้นเป็นวิธีการจำเฉยๆนะแต่สาระสำคัญคือต้องบอกมาว่ามีงองูมียอหญิงมีนอเนนนอหนูมอม้ายอยักษ์รอเรือรอริงวอแหวนรอจุฬาอะไรแบบนี้นะ งูก็งองูใหญ่ก็ยอหญิงอะไรอย่างนี้นะเอาล่ะ ใครสับสนก็ย้อนไปดูคลิปได้นะคลิปต่อไปนี้คุณครูจะไม่ลงย้อนไปย้อนมาให้แล้วเพราะว่ามันกินพื้นที่ในเมมโทรศัพท์มือถือครูมากเลยนะคะ ครูจะต้องประหยัดเมมแล้วครูจะยังลบไม่ได้นะคะเพราะว่ามีนักเรียนบางส่วน4คนนะ คือเปาเอ็ม มุก สตางเนี่ยยังเรียนไม่เป็นปัจจุบัน นะเพราะนั้น4คนนี้เรียนไม่เป็นปัจจุบันครูยังจะลบไม่ได้ลบไปแล้วครูก็ต้องทำใหม่ครูคงจะเหนื่อยกว่านี้มากแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะคะเอาเรามาดูกัน อักษรต่ำกับวรรณยุกต์คุณครูบอกนักเรียนว่าเวลาที่ทำเนี่ยโจทย์เขาสั่งมาว่าเขียนวรรณยุกต์และนำคำที่เหมาะสมมาเติมในประโยคให้ถูกต้อง ตอนเขียนเนี่ยยังไม่ต้องสนใจอะไรมาดูนะคะมี3เสียงตัวแรกก็เป็นเสียงสามัญ เสียงสามัญแปลว่าไม่มีวรรณยุกต์ พอเขียนแล้วก็อ่านเลยค่ะ P ผีพี่ P ผีพี่ ฮะไม่ใช่นักเรียนขอโทษนะคะเอาใหม่ค่ะ P พี่ P P พี่ P นะคะอักษรต่ำผันวรรณยุกต์ไม่เหมือนกับอักษรสูงนะคะคุณครูยังผันผิดเลยไม่เป็นไรขอโทษนะคะ P พี่ P พอ E P พอ E P ไม่เอกพี่พอ E P ไม่โทพีไปดูคำแรกค่ะคออาคาคออาคาไม่เอกค่าคอคาไม่โทคา คาค่าคา คาค่าคาคุณครูบอกเลยว่าอักษรต่ำเนี่ยเป็นอักษรที่ยากที่สุดในภาษาไทยนะคะเสียงมันเด็กนักเรียนทุกรุ่นที่คุณครูสอนมานะคะแม้ว่าจะไม่ได้สอนเด็กเล็กมานานแต่สอนเด็กโตมานานนะคะตั้งแต่ป.4 ป.5 ป.6 ถึงมัธยมน่ะส่วนใหญ่นักเรียนจับผันอักษรต่ำผิดนะคะ มันจะเป็นความเคยชินนะคะจะผันผิดเหมือนครูเมื่อกี้นี้คุณครูก็ยังผิดค่ะทุกคนมีโอกาสผิดหมดเมื่อผิดแล้วทำยังไงแก้ไขให้มันถูกนะคะคออาคาคออาคาไม่เอกค่าคอคาไม่โทคา เพราะฉะนั้นอักษรต่ำเป็นอักษรเดียวที่จะต้องผันก่อนนะจำไว้ดีๆนะคะต้องผันเสียงก่อนแล้วจึงอ่านต้องผันเสียงก่อนนะคะแล้วจึงอ่าน ถ้าอ่านเลยเปอร์เซ็นต์ในการผิดจะสูงต้องผันเสียงก่อนแล้วจึงอ่านนะคะอ้าวผ่านแล้วนะคออาคาคอคาไม่เอกค่าคอคาไม่โทคาแล้วก็อ่านคาค่าขา แม่ค้า ให้ค่าขนม ฉันทุกวันเอ้ย <laughs> อ่านไปได้ไงนะเนี่ยคุณแม่ให้ค่าขนมฉันทุกวันอ่ะไม่ได้ใส่แว่นตาลายขออภัยนะจ๊ะอ้าวมาดูข้อที่2พอ EP พอ EP ไม่เอกพี่พอ EP ไม่โทพีพีพี่พีเสียงอักษรต่ำจะเป็นแบบนี้นะคะอ้าวมาดูค่ะมาลีมีอะไรมาลีมีพี่ดูภาพนะมีมาลีมีพี่สาวสวยสวยจริงนะไม่รู้คนไหนเป็นพี่สวยทั้งคู่อ่ะอ้าวคำนี้ก็คำว่าค่าอ้าวไปดูก็เอาคำว่าพี่มาเติม ต่อนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเวลาเติมตัวนี้ไม่ต้องคิดค่ะ เติมไปได้เลย เพราะเราเห็นแล้วสามัญเอกโทเติมได้เลยแต่อีตอนอ่านกับตอนจะเอามาเขียนเนี่ยต้องดูก่อนค่ะ งออูงูงองูไม่เอกงูงองูไม่โทงู งูงูงู งูงูงูนะงูงูงองูไม่เอกงูงองูไม่โทงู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  วิชาเจอวิชานี่คือชื่อคนนะวิชาเจอ งูในนานะเจอตัวอื่นไม่รู้เป็นตัวอะไรเหมือนกันนะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่เป็นเสียงมันต้องผันอย่างเงี้ยนะมันอาจจะไม่มีตัวตนหรอกเป็นคำไม่มีตัวตนแต่ก็ต้องเรียนตามนี้นะคะอักษรต่ำ อ้าวเห็นภาพแล้วนักเรียนคงจะรู้เลยว่าอ๋อหนูรู้เลยว่าข้อนี้จะต้องเติมคำว่าเรือแน่ๆเลย เรือเราเรือเราเรือไม่เอกเรือเราเรือไม่โทเรือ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 จิราพายก็พายเรือแน่ๆเลยเพราะรูปมันบอกว่าเรือ แบบนี้นะคะเอาละเขาฝากให้ผู้ปกครองทำจนจบหน้านะคะไปดูหน้าต่อไปค่ะ จะเหมือนจะไปเร็วนะคะการผันอักษรต่ำกับวรรณยุกต์ การผันอักษรต่ำกับวรรณยุกต์นะคะ นักเรียนมาดูโจทย์นะคะโจทย์บอกว่า วงกลม ล้อมคำที่เป็นอักษรต่ำและผันวรรณยุกต์ให้ถูกต้อง วงกลมคำที่ผันเป็นอักษรต่ำ และ วงกลมคำที่เป็นอักษรต่ำเนี่ยคำสั่งแรกคือให้วงอักษรต่ำก่อน และผันวรรณยุกต์ให้ถูกต้อง แปลว่าในโจทย์ที่ให้มาเนี่ย มันรวมทั้งอักษรกลางอักษรสูงและอักษรต่ำเลย แล้วจะทำยังไงฉันถึงจะรู้ล่ะ <laughs> ก็ต้องกางตำราอักษรต่ำค่ะ กางดูว่าอักษรต่ำคู่กับต่ำเดี่ยวมีตัวไหนบ้าง ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เอาละแต่พอดีคุณครูรู้ค่ะ อย่างตัวแรกที่เขาวงคอควายมาเนี่ย คุณครูรู้ยังไง คุณครูใช้วิธีการอย่างนี้นะคุณครูขอใช้สีฟ้าแล้วกัน คือคุณครูรู้ว่ากอไก่เป็นอักษรกลาง ไก่จิกเด็กตายไง แต่ตอนนี้ขอให้เราหาอักษรต่ำ ในเมื่อกอไก่เป็นอักษรกลางผิดค่ะ ขอไข่เนี่ยคุณครูรู้ว่าเป็นอักษรสูง ไข่ขวดชิงฐานถุงพึ่งฝาสลาฤาษีเสือหีบ วิธีการจำของครูกับนักเรียนต่างกันนะคะ ครูจำด้วยวิธีการของคุณครูเองในฐานะเป็นครูผู้สอน แต่วิธีการจำของนักเรียนในฐานะเป็นนักเรียนคือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน คำว่าข้าวไงคะคือขอไข่ ถูกไหมคะโอเคนะคะ วิธีการจำของคุณครูกับวิธีการจำของนักเรียนจะแตกต่างกัน แต่วันสุดท้ายปลายทางแล้วรู้เหมือนกันก็พอนะคะ คุณครูเรียนมาสมัยนานมากแล้วนะคะ คุณครูก็จำของครูแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณครูอายุ 48 ปีแล้ว ครูเรียนมานานมากแล้วนะคะ เรียนมาตั้ง 41 ปีแล้วมันนานมากแล้ว วิธีการจำเราต่าง แต่ปลายทางเราได้เหมือนกันนะคะ อักษรสูงมี 11 ตัวข้อนี้ไปดูข้อต่อไป อย่างคุณครูเนี่ยมองเห็นคุณครูรู้เลยเนี่ย ปอปาเนี่ยไม่ใช่ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งไงคะ ปอปาไม่ใช่แน่ๆคุณรู้แล้วครูกากบาทออกไปเลย ไปดูงองูสิ ไข่ขวดชิงฐานถุงพึ่งฝาสลาฤาษีเสือหีบ ไข่ขวดชิงฐานถุงนี่ถุง ตอนที่เธอท่องกันเธอท่องว่าผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันใช่ไหมเป็นอักษรสูง เพราะนั้นถอถุงไม่ใช่ เพราะนั้นอักษรต่ำคืององู ใช่เลยเนี่ย ถ้าใครจำแม่นจะรู้เลยว่าตัวนี้ใช่อักษรต่ำ แล้วเป็นต่ำเดี่ยวด้วย งูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมลีโลก เวลามาผันทำยังไง ก็เขียนคำว่างออูงูลงไป กลัวที่ไม่พอก็เขียนอย่างนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวจะทำให้ดู มันไม่ง่ายนะคะ แต่มันก็ไม่ยากจนเกินความสามารถนักเรียนหรอก งออูงู แล้วก็อะไร ไม่ต้องคิดมากค่ะ เติมวรรณยุกต์ไป แล้วก็เติมวรรณยุกต์ไป ยังไม่ต้องคิดมาก ยังไม่อ่านก็ไม่เป็นไร เขียนให้ถูกก่อน เพราะว่าถ้าเขียนไม่ถูกก็จะอ่านไม่ได้ เดี๋ยวมาเขียนมาอ่านทีหลังนะคะ เพราะสอนต่ำอ่านง่ายยากนะคะไปดูข้อ 3 คุณครูสุนารีขอใช้สีเขียวนะคะ คุณครูรู้เลยว่าดอเด็กเนี่ยไม่ใช่ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งอักษรสูงอะไม่ใช่ แล้วคุณครูก็รู้อีกว่าสอเสือเนี่ยไม่ใช่ เพราะว่าคุณครูจำอักษรสูงแม่นนะคะ ผีฝากถุงข้าวสารเนี่ยคะสอเสือคือสารใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ เพราะนั้นถ้าใช่คือชอช้าง เอาเดี๋ยวมาลองพิสูจน์กันว่าชอช้างใช่อักษรต่ำจริงไหมฮะต่ำคู่บอกว่าพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ แสดงว่าพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อเนี่ยช้างไงคะชอช้างก็คือช้าง เพราะนั้นอันนี้เป็นอักษรต่ำเวลามาเขียนทำไงสระอีมันอยู่ข้างบนใช่ไหมล่ะเราก็เว้นที่ข้างบนไว้เยอะคือก่อนจะเขียนเนี่ยต้องตั้งสติว่ามันเป็นอะไรอย่างงองูเมื่อกี้มันเติมสระอูข้างล่างอ่ะครูก็เด้งงองูขึ้นไปข้างบนสระอูอยู่ข้างล่างแต่สระอีมันอยู่ข้างบนน่ะเราก็ต้องเอาชอช้างติดพื้นล่างและสระอียังไม่ต้องอ่านเขียนก่อนค่ะ ทำหลายอย่างนะจะบอกว่าจะสับสนและงงงวยไปหมดนะคะเพราะนักเรียนยังตัวเล็กอยู่นะคะทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันผู้ปกครองต้องเห็นใจบุตรหลานท่านนะ ลูกหลานท่านพึ่งบางคนยังไม่7 ขวบเลย การสอนที่แบบว่าสอนไปตีไปไม่ใช่วิธีการทางออกนะคะต้องสอนไปใจเย็นให้มากนะแล้วก็ค่อยฝึกเขาไปอ้าวเขียนไปก่อนเดี๋ยวมาอ่านทีหลัง แค่คิดก็ปวดหัวแล้วให้อ่านอีกยากจัดเลยนะเอาทีละอย่างต่อไปค่ะคุณครูรู้ทันทีว่าจอจานไม่ใช่ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปางโอ่งไงคะจอจานไม่ใช่นะ แล้วคุณครูก็รู้อีกว่า คุณครูทำไมรู้เยอะจังทำไมคุณครูก็รู้อีกว่า ตัวต่อไปที่จะเป็นอักษรที่ไม่ใช่อ่ะจอจานไม่ใช่ละจอจานเป็นอักษรกลาง ระหว่างฉอฉิงกับทอทหารอะไรกันนะอ่ะพอดีเนี่ยครูไม่รู้หรอกว่าฉอฉิงเป็นตัวอะไร แต่ครูรู้ว่าทอทหารเนี่ยเป็นต่ำคู่ครูจำได้ว่าพ่อค้าซื้อฟันทอง ทอทหารก็ต่ำไงคะเมื่อรู้แล้วก็ต้องไม่ต้องไปไล่มันเจอรู้แล้วก็ใส่เลยก็ลอกคำว่าทอเอเทมา ฮะทอเอเท นักเรียนคะคุณครูบอกเลยนะว่าอักษรต่ำเนี่ยเป็นอักษรที่ยากที่สุด เมื่อยากที่สุด ก็ต้องเรียนเยอะ แล้วก็ต้องจำเยอะ และจำไม่ได้ทำไงดูค่ะ ดูคัมภีร์ที่จดไปแล้วในสมุดนะคะเอาล่ะ ทำแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ คุณครูจะทำให้หมดเลยก็เดี๋ยวจะดูถูกความสามารถของนักเรียนไปนะฝากนักเรียนกับผู้ปกครองช่วยกัน อีก2ข้อทำเอง เมื่อกี้หน้าเมื่อกี้เป็นไงคะคุณครูก็เหลือไว้ให้ข้อหนึ่งนะทำเองนะคุณครูติดดาวนะและบอกด้วยความสบายใจหน้าไหนครูติดดาวนักเรียนจะหลอกครูไม่ได้หรอกเพราะในต้นฉบับครูติดดาวไว้แล้วนะคะว่านักเรียนต้องทำเองนะคะ คราวนี้ หน้ารองสุดท้าย ง่ายมากเลย ต้องใช้คำว่าง่ายมากเลยโยงเส้นจับคู่ภาพลิง ลิงจะไปจับคู่กับอะไรได้อะนักเรียน ลิงก็ต้องไปจับคู่กับภาพลิงอะ ไปจับกับภาพอื่นก็คือผิดน่ะแม้แต่ลิงไม่รู้จักก็น่าสงสารนะเอาล่ะคำต่อไปมือมือจะไปจับคู่กับไหนได้ก็ต้องไปมือแหละค่ะ อะนักเรียนจะสังเกตว่าเส้นแรกคุณครูลากเนี่ยไม่ตรงเลย เพราะว่าคุณครูไม่ได้ใช้ไม้บรรทัด คุณครูกำลังจะบอกว่าเวลาทำงานนะ ความเรียบร้อยของงานคือสิ่งที่คุณครูสุราลีให้ความสำคัญมาก เพราะว่าการที่นักเรียนเป็นเด็กป.1 แล้วไม่ฝึกสิ่งที่ถูกต้องตั้งแต่แรกเนี่ย มันจะทำให้นักเรียนขาดระเบียบวินัยไปยันโตเลย เพราะฉะนั้นกรุณา หยิบไม้บรรทัดขึ้นมา แล้วเล็งดีๆ ขยับให้มันตรงแล้วก็ลากค่ะ เล็งนะ อ่ะสมมติว่าคุณครูยังไม่ทำมือนักเรียนทำเองครูทำลำไยอยากกินลำไยครูก็ทำลำไย คือจะทำได้ต้องอ่านได้ มือมออือมืออ่านออกก่อนว่ามือแล้วก็ไปเลงว่ามือมันอยู่ไหนเอามือมันอยู่นู่นเอาลากไปแบบนี้นะคะอ่ะครูเชื่อว่าข้อนี้จะเป็นสิ่งที่นักเรียนพอใจและทำมันได้อ่ะอ่านมันก่อนว่าอะไร ลิงมือโซ่ลำไย ว่าวธงชาติยุงท้องฟ้าแล้วก็ลากเอาจำไม่ได้ก็สะกดนะคะสะกดให้ผู้ปกครองช่วยสะกดแล้วก็ลากเอา อ่ะ ข้อสุดท้ายเนี่ย หน้าสุดท้ายแล้วนะ ดูเหมือนคุณครูจะให้เยอะไหมนักเรียนยังไม่ได้เรียนอะไรอีกหลายอย่างนะคะภาพบอกว่านำอักษรต่ำที่กำหนดให้มาเติมคำและโยงเส้นกับภาพ ให้มาด้วยกัน6ตัว นะนอหนู ถึงตอนนี้ต้องอ่านออกแล้วนะพอพานงองูสอเสือมอม้าพอสำเภาแล้วแต่อารมณ์ครูจะขีดเป็นรูปไหนนะวงกลมสี่เหลี่ยมวงรีอะไรก็แล้วแต่อารมณ์ครู เสร็จแล้ว เขาให้ภาพมานะ แล้วให้คำมา และเขาสั่งว่า ให้นำอักษรต่ำที่กำหนดให้มาเติมคำแล้วก็โยงเส้น อย่างอันนี้ให้คำว่าแก้วมา ครูจะเอานอนหนูมาเติมค่ะครูใช้ตัวนี้แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็มันก็จะเป็นคำว่าแก้วน้ำ อันนี้แบบต้องอาศัยผู้ปกครองช่วยลูกหน่อยนะคะเพราะว่า มันเป็นขั้นที่ต้องใช้พละกำลังนะคะ นักเรียนคะคำว่าแก้วน้ำเนี่ยตรงนี้ผิดนะ อ่ะต้องมาเติมวรรณยุกต์นี่ นะคือตัวพิมพ์มาบางครั้งมันคาดเคลื่อนนะ มันก็ต้องเข้าใจนะเมื่อมันคาดเคลื่อนมันผิดก็แก้ไขอ่ะเนี่ย นะโยงเส้นมาแก้วน้ำมันเลอะลบค่ะ เวลามันเลอะ วิธีการแก้เลอะมีวิธีเดียวลบค่ะแล้วทำใหม่ นะแก้วน้ำ ข้อไหนทำได้ทำก่อนไม่จำเป็นต้องทำเรียงข้อนะเวลาที่ทำแบบนี้เขาเรียกว่าเทคนิคค่ะเทคนิคเราไปดูรูปภาพก่อนมันมีอะไรบ้างมันมีต้นไม้มีผู้กันมีแก้วน้ำมีเรือใบแล้วมีเงาะ เทคนิคนะคะเวลาทำที่ยากๆแบบนี้ไปดูรูปก่อนแล้วเดี๋ยวจะนึกออกเองนะคะ อ่ะคำนี้ให้คำว่า ลูกมาแล้วมีสระอคุณครูสุนารีเลือกเอางองูมาเติมนะคะ ลูกเงาะ แล้วคุณครูโยงไปเลยค่ะ คุณครูโยงไปหาลูกเงาะเลยค่ะ ได้ไปแล้ว2ข้อนะคะ นี่ตัวที่ถูกใช้ไปแล้วคุณครูจะวงด้วยสีเขียวนะคะ เนี่ยถูกใช้ไปแล้ว พออันต่อไป โอ้เมื่อกี้เราดูภาพมันมีต้นไม้เนี่ย แล้วมีคำว่าต้นมาแล้ว คุณครูก็เลยไปเก็บคำว่ามอม้ามาเติมค่ะมอไอไม้ไม่โทไม้ ก็เป็นอันว่าต้นไม้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ แบบนี้เป็นต้น เรียนจะสังเกตว่าเวลาลากเส้นเนี่ย ไม่ใช้บรรทัดเนี่ยครูบอกเลยว่าให้อัจฉริยะยังไงก็ ลากไม่ตรงหรอกค่ะนักเรียน มันเป็นไปไม่ได้ที่มือเราจะลากตรงคุณครูลากใหม่นะ แก้วน้ำคุณครูลากใหม่ บางครั้งมันก็ลากจากบนลงล่าง บางครั้งก็ลากจากล่างขึ้นบนแล้วแต่ถนัดเลยค่ะ ลูกเงาะที่เหลืออีก3ข้อฝากไว้ในอ้อมใจผู้ปกครองช่วยดูบุตรหลานท่านด้วยนะคะ เอาล่ะคุณครูทำไมคุณครูสุนารีถึงย่อ ถ้าไม่ย่อจะไม่เห็นภาพด้านข้างนะคะ ก็คงจะเข้าใจทำเองอีก3ข้อนะคะ ทำเองอีก3ข้อ อันนี้คุณครูได้สั่งไปแล้วเนาะ ไปดูหน้านี้กันอีกหน้าหนึ่ง จะเสร็จแล้วนะคะ วันนี้จะจบเลยค่ะ จบแบบจบมาค่ะ แบบไม่กลับมาสอนแล้วนะ วงรอบคำที่เป็นพยัญชนะต้นและอักษรต่ำ เคยทำไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ เช่นคุณครูเห็นคำนี้คำแรกคำว่านาวา คุณครูสุนารีวงตรงนี้ เอาสี่เหลี่ยมตรงนี้เลย นออานาวออาวา คำนี้ใช้ไปแล้ว นะ โอเอคุณครูเห็นคำต่อไปอีก พอดีคุณครูตาเร็วนะ คุณครูเห็นคำว่าคะน้า คุณครูก็เลือกตรงนี้นะคะคะน้า แล้วคุณครูก็ติ๊ก ทำแบบนี้ค่ะ เหมือนเมื่อวานนะคะ คุณครูจะไม่สอนอะไรเพิ่มแล้วนะคะ คุณครูแถมให้อีกคำหนึ่งแล้วกันค่ะ พอดีคุณครูเห็นพอดี คำว่าไฟฟ้า นี่ไงคะไฟฟ้านะคะ เพราะฉะนั้น นักเรียนก็ทำแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ก็ไปทำที่เหลืออีก3คำสำหรับคลิปนี้ยาวนิดนึงนะคะจำเป็นต้องยาวเพราะว่าครูจะโบกมือลาปาดเปลืองเรื่องวรรณยุกต์แล้วนะคะ จบแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่จบแปลว่าต้องไปตามดูในคลิปย้อนหลังเอาเองนะคะ เพราะว่าคุณครูสุนารีสอนให้ทุกหน้าจนจบเล่มแล้วยกเว้นบางส่วนที่ต้องทำเองบ้างนะคะ เพราะมันเป็นแบบฝึกแล้วให้คะแนนสอบด้วย จริงๆครูตั้งใจจะไม่ทำอะไรให้เลยนะคะ แล้วมานั่งนึกว่าสงสารผู้ปกครองแล้วก็สงสารที่สุดคือลูกศิษย์เมื่อสงสารที่สุดแล้วก็ใจดีช่วยนะคะทำเองอีกนิดหน่อยนะ ใครอยากได้คะแนนเต็มก็ทำให้ถูกแล้วกันค่ะที่เหลือนะคะ ถ้าใครทำตามมาตลอดถึงแม้จะไม่ถูกหมดก็ผ่านนะ15คะแนนอย่างน้อยก็ได้11คะแนนนะคะ แต่ถ้าทำถูกหมดก็ได้15คะแนนนะคะครูวางเกณฑ์ให้คะแนนไว้เรียบร้อยแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ เป็นมานีมานะ สวัสดีค่ะ